ไหนอ่ะ
ไม่ใช่
สันเสกเหรอ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ไม่
ทำไมอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ผ่าน
ไม่บอกไม่ผ่าน
โอ้ยสมานไอ้นี่เยอะไม่ไหว
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
สมานอย่าไปยุ่งกับเขาเลย
ทำไม
ไม่ไหวแค่เขาตีระนาดหน้าเขาอยู่เงี้ย
ปวดหัวเหรอ
ไม่ตะคริวจะกิน
เดี๋ยวจะมาชี้เลยนะ ไล่ไปเลยนะ
ชี้ ตรงไหนวะเนี่ย
ไหนไหน
มันไล่มาไล่มา
ท่านเจ้าคุณเบิ้มเหรอ
โอ้โห
จะบ้าเหรอ
เจ้าของวัดเลยนะ
เอ้า สบาย
ถึงไหนวะ เฮ้ยเลยไปแล้วเว้ย นั่นไง ไอ้มึงชื่ออะไรนะไอ้ลูกเพชร
กูเหรอ ชื่อกู
เลยถามชื่อเลย
ไอ้เพื่อน
เฮ้ยงานเข้ามึงแล้วนั่นไงนี่ ชี้ตกที่มันนี่แสดงว่าชอบไอ้ตัวนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
อ้าว
หล่น พี่ไพวันไง
สปา น่าเกลียดนะ ไม่เอานี่เราเหมือนพี่เหมือนน้องกันพี่ไม่คิดกับชาวบ้านแบบนั้น เป็นอะไรนะ
ไม่รู้เคลียร์เอา
ชบาอย่าเล่นแบบนี้นะ
แหม
นี่
มันจะมา
สมมติชบากลับไป
ฮะจะมาแล้วพี่ไพวันน่ะดูสิ
ชบา
คนอะไรก็ไม่รู้ จะมองซ้ายก็รอ จะมองก็รอ
อากาศร้อนนะชบา
จะมองหน้าจะมองหลังจะมองซ้ายจะมองขวาคนอะไรไม่รู้มันล้อหล่อล้อหล่อล้อหล่อ
กูจะคอยดูลูกมึง จะคอยดูลูกมึง
ดีดี
ไม่รักชบาเลยเหรอ
พี่ไม่ชอบชบา อย่ามา โอ้โห มีแต่ขี้ใครเลย
หล่อ หล่อหล่อ
ไม่เอาไม่เอาเฮ้ยนี่จัดงานเสร็จแล้ว
หล่อหล่อ เธอ หล่อ
สาธุสาธุ
อีกแล้ว
โอ้โหนี่ดูพี่เขามองอยู่เนี่ยไม่เอาเล่นแบบนี้สบาย
โคตรหล่อเลยอะโคตรหล่อ
อย่า
โคตรหล่อเลยโคตรหล่อ อยากเป็นแฟน เป็นแฟนให้สักหน่อยเท่าไหร่
มึงเก็บกดอะไรมาวะ
แฟนใคร
สบาย
แฟนใครคะ
อย่าเล่นแบบนี้เลย
หล่อเอาว่าน่าดู
สบายจะมั่ว แหม
หล่อหล่อหล่อ
แล้วล้อที่เตะขาพับเลยนะ
ใจ
เฮ้ยสบายเฮ้ยสมมติปล่อยชบากลับไป
โสดมานานเสียแล้วจะปล่อยไปทำไมนะ
ไม่ต้องมายุ่งอีกแล้ว
คนหล่อคะคนหล่อหล่อ
ไม่ชอบเฮ้ย
ชอบฉัน
ไม่เอาเนี่ย
อยากได้คนเป็นเพื่อนกัน
สบาย
ออก
พี่ไม่ชอบนะ
คงหล่อ
บอกให้รีบกลับไป
หล่อหล่อหล่อ
สบาย
หล่อจังเลยหล่อ
กลับไป ไม่ต้องอย่ามั่ว
โคตรหล่อเลยนะโคตรหล่อ
มา
โคตรหล่อเลยโคตรหล่อ
โคตร โคตรรอแล้วโคตรรอ โอ้โห แหมตบต้องแผลลงไปนั่นด้วย
จ้างให้ก็มา
โอ้ยทนมือด้วย
กูว่าเตะเออ
เฮ้ยผู้หญิงเตะได้ไง
ใช้มือเอาไม่อยู่แล้ว
ไม่
นั่นแน่
หล่อจัง
ยังไม่หยุดอีก
หล่อจริง
ชบา
ถูกใจ นั่น
ไม่เล่นนะ
เธอบอก
ชบา เอามา
ที่ว่า
ชบา
ใจหายว่า
ไม่เล่น
เท
แหม ลวกเดี๋ยวลวกเลย
หน้ายืนก็
เฮ้ยกูช่วยเลย อุ้ยจับตัวมันเลยโอ้โห
สุภาพ
ทะลึ่ง
เจ้าเป็นคนยาก
ไม่เล่นนะ
งามเสน่ห์ใบเก่า แค่งามเป็นมัดมัดวิ่งมาจะจับแก้มเป็นเบาๆหน้ากระซิบเสียงได้
เฮ้ยไป
ระวัง
ไม่ชอบ
แม่ไม่คนหัว
โอ้โห
ที่มัน
ขยะแขยง
รอจัง
เออเหรอเออเหรอเออเหรอ เออเหรอ
เล่นตัวนะ
เนี่ย
เดี๋ยวกูไปจับโดนอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ใครเล่นตัว มันไม่ได้เล่นตัวเราแต่มันเล่นนมแทน
แล้วเข้ามาไม่ดูเลยผัก
เสียหายหมดแล้วเนี่ย
โดนอะไร
น้ำเพชรรับรางวัลกัน
หยุดก่อน
วันเกิดมึงเหรอ
ใช่
มึงอะ
อ้าว สายใหม่พูดอย่างนี้อ่ะ
เดี๋ยวมันเกิดพร้อมหลวงพี่เลยไง เออเดี๋ยวก็ไปพร้อมกันนะมึงเนี่ย
กูไม่ว่า
นี่มึงเห็นไหมมันกิจชมดปล่อยพาชวากลับไปอะ
อีแม็กพามันกลับไปเลย
เล่นตัวใช่ไหม
ชบา พี่ไม่เล่นนะ
อย่างนี้เห็นทีจะไม่ได้ผล ต้องเล่นของกันแล้ว
ชบา ไม่ดีไม่งาม เขาเรียกใครวะเนี่ย
โอ้
ชมด กลับไป
เมตตา มหา นิยม
อาจจะรอดปีนี้นะพวกเรา
หัวหน้าวง
พระเราพี่ยา พอหากตา
เงาหรืออย่างนี้เลย
คม
ไม่เคยเป่ากันเลยเนี่ย
ให้ลงที่รม รัก
ลูกจะบ้าจริงหรือเปล่าเนี่ย กูก็ต้องพาไปเช็คทุกวันทุกวัน เฮ้ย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 อะไรเฮ้ยตัวอะไรเนี่ย
กูรู้
ดูอะไร
กูเห็น
รู้อะไร
แอบหนีเมียไปเที่ยวเกาหลี
ตัวไอ้ที่พาย ก็ถีบเจ้าพ่อซะนี่ใครเปล่าใคร
กูออกแล้ว
ใครอะ
เดี๋ยวไงเบลเอง
รู้อะไร เอาไม่รู้หรอ
ไม่รู้กูคนบ้า
อ๋อคนบ้า
ไม่รู้
เพียงที่มัน
ชาวบ้านนี่มึงเห็นไหมเนี่ย
ไอ้ทำได้ ให้ใจร้อนแรงมานะ
ไม่เล่นเลย
หัวใจที่อ่อน
ไม่ต้องมาเป่าเลย จะบ้า
ได้รับมันด้วย
ไม่กอดแต่ก็รักน้องแน่ เจ็บใจเยอะที่ใจแก่ ใจแก่
ไปที่เลย
เมาที่ไร
เดี๋ยว
ก็มาเพื่อเธอ
ต้องลูกมัน
เมา ก็กันที่ก็เมินหน้าดู
ปล่อย
เอาละเพียงที่มันเสียไม่ดี
จะบ้า
คงจะเสียที่วันยา
เฮ้ยจะมาอะไรอ่ะ
เพียงที่มัน
ตบโชว์ลูกเลย เป็นไง สมควรไหม เดี๋ยวลิเกมันเขามีอะไรกัน น้องเป็นผู้หญิงเช่นไร จง